หากใครอยากเสพธรรมชาติแบบ slow life ริมลำธารใสเย็น ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่แนวแคมปิ้งแบบเงียบสงบ โดยมีระยะทางไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 2 ชั่วโมง และสุดสัปดาห์นี้ Sakareo Camp จะพาครอบครัวแล้วก็เด็กๆไปพักผ่อน ชนิดที่เรียกว่าตัดขาดการสื่อสาร และดีท็อกซ์โซเชียล ผมว่าที่แห่งนี้เหมาะมากๆเลยครับ ปลายขอบพื้นที่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้านทิศตะวันตก ฝั่งจังหวัดนครนายกคลองมะเดื่อเป็นพื้นที่ที่หลายๆคนจะต้องว้าวทันที ซึ่งผมเองมากี่ครั้งก็ไม่รู้สึกเบื่อ และจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือ สวนป้าสุนันท์ อยู่ที่คลองสองครึ่งจากปากทางแยกตรงถนนใหญ่จนถึงสวนป้าสุนันท์มีระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร ตลอดเส้นทางชาวบ้านก็จะเอาของป่าของที่ชาวบ้านไปหาตามเขามาขายข้างทาง เพื่อให้นักท่องเที่ยวซื้อหาเพื่อไปทำเป็นอาหารและชาวบ้านแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะปลูกส้มโอ ปลูกทุเรียน แล้วก็ปลูกมะยงชิด
มีลาย200
อันมีลายนี่200
อ๋อ
ธรรมดา100
เดียว
โอ้โหชาร์จ <laughs> เฮ้ย พิละไหมเนี่ยพิละ แหมน่าสนใจไว้พิละ
ได้เลย มีเฉพาะบ้องอย่างเดียว ไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่น
เออ
ลูกเม่า ขายลูกเม่าเลย
ลูกเม่าคืออะไรอ่ะ
เม่าเม่าเม่า
อย่างเงี้ยเหรออันนี้อะไรนะ
ที่ร้านลูกเม่า
อันเนี้ยนะ อันนี้คือหมักเม่าเหรอครับ อ๋อเหรอ มัน กินรสเปรี้ยวๆใช่ไหม
เปรี้ยวหวาน
แต่ลูก
งวมดำๆอ่ะ
ตะกี้บอกว่าอะไรนะคนรุ่น
รุ่นคนรุ่นใหม่ไม่รู้หรอกต้องเป็นคนรุ่นเก่า
ใหม่จะไม่รู้จัก พอดีผมคนรุ่นใหม่ <laughs> ผมไม่รู้จักจริงๆว่าหมากเม่าเท่าไหร่นะ
พวงละ20 บาทจ้า
พวงละ20 บาทอ่ะโอเคหนึ่งพวงอ่ะ สนับสนุนป้าโอ้หมักเม่า
นะครับเนี่ย
รู้จักไหมเนี่ยคืออะไร
ลูกหมากเม่า
ไม่รู้จัก อ๋อหมากเม่าเคยเขาบอก
เออนั่นแหละแกรู้
ฮะ
เคยรู้จักแต่ว่า
อันนี้จะเป็นเม่าเขานะถ้าเป็นเม่าทุ่งอ่ะจะเป็นเม็ดสีขาว
ครับ อ๋อ
อ๋อ
เหมือนกับลูกก้างปลาเคยเห็นไหมนั่นน่ะขาว
อาจจะ
อันนี้คือหมักเม่าภูเขาเป็นผลไม้ภูเขา
ๆใช่ จ้ะ ผลไม้ภูเขา
ใช่ใช่ ผลไม้ธรรมชาติ
แต่ผลไม้นี่มันมีรสเปรี้ยว
ธรรมชาติ
ครับ
จ้ะ เอาไปปลูกไว้บ้านข้างนอกทีนี้ช้างลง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 เหยียบตายหมดเลย
ช้างมันมาลงเหยียบ
เอาอ๋อป้าเอาไปขาย ข้างนอก
ไม่เอาไปปลูก
เอาต้นไปปลูก
เอาไปปลูก
เอาต้นมันไปปลูกไว้อะ
ช้างในป่าเขาใหญ่น่ะนะ
จ้ะป่า
อ๋อแสดง
โอ้โ
เขาใหญ่
ว่ามันชอบกิน
ห
ลงมา
ลูกไอ้นี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ถ้า
เขากินหมดนั่นล่ะ
กินทุกอย่างขนุนกล้วยอะไรกินน่ะ
อ่า อันนี้ซื้อแล้วใช่ไหมกี่บาท
อ่ะ20 บาท
ไหนลอง
เท่าไหร่ 20 บาทนะ
ไม่เคยกิน
20 บาท
อันนี้หอยเดือ
จ้ะเอาไปย่างอย่างนี้เขาจะย่างสำหรับ
เขาส่วนมากเขาจะเอาไปย่างกิน
ย่าง
อ๋อย่างกิน
จิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยเหรอครับ
จ้ะ
เออ
คล้ายๆจี่หอยอย่างนั้นนะเอาหอยไปจี่อย่างนั้นนะ
ครับ เหมือนหอยหอมเอาไปจี่
เออขาย
ไอหัว
อ่ะขากลับขากลับนะ
ครับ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 
หัวมันนั่นจะออกขมนิด
เอาไปฝากพี่จ๊ะ
ครับเออใช่
เอาไปฝากพี่จ๊ะ
ๆทาง มาคลองมะเดื่อต้องกินของแปลกๆผลไม้แปลกๆ
ตะโกนก็ผัดน้ำมันหอยพี่แล้วก็ไป
เหรอ
ยำ
มัดเท่าไหร่เนี่ย
10 บาทพี่
มัด10 บาทชาติพิเศษไหม
ครับ10 บาทเอง
มีครับมี
เอาผักกูดมันแล้วแต่เด้อุดหนุนตาหน่อย
เท่าไหร่ดีครับ
เอาไปยำ
เฮ้ยยำเหรอ
ยำหรือว่าลวก
เอา อะไรดี
ยำก็ผัดน้ำมันหอยครับ
เดี๋ยวไปดูก่อน
ผัดน้ำมันหอยกินเย็นนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวชาติโชว์ฝีมือนะผักกูดผัดน้ำมันหอย
น่าจะได้ <laughs> โอเค
ขอบคุณครับ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่อง เฉียบไปต่อ และนี่ก็คือ ลำธารของคลองมะเดื่อ เรากับน้องชาติมาถึงที่หมายแล้ว พื้นที่พักกางเต็นท์เราตอนนี้เราก็คิดว่าเราจะพักกันที่คลองสองครึ่งเป็น สวนของป้าสุนันท์นะครับจะไปพักบริเวณโน้นแต่ตรงจุดนี้เราจะต้องนำรถของเราข้ามไป คิดว่าเราจะข้ามได้ไหมครับ คุณสุชาติ
ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหา
ฮะ
ไหน ตรงนี้มันกางเต็นท์กางอะไรไม่ได้เนี่ยเราต้องลุยอย่างเดียวครับข้ามไปฝั่งนู้นนะบรรยากาศน่าจะดีเหมาะกับการพักผ่อนเดี๋ยว
เป็นพื้นที่ที่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี อินเทอร์เน็ตไม่มีไฟฟ้าไม่มีอยู่กับธรรมชาติจริงๆวันนี้เราจะได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียง
นี่แหละครับ
พงไพรดังทั้งคืนแน่คืนนี้ พื้นที่นี้โอเคเลยถูกใจมากเลยครับอยู่กับธรรมชาติจริงๆ
เราจะต้องข้ามมันทางนี้ครับ แรงอยู่เหมือนกันข้างหน้า โอ้โห ครึ่งเข่า ระวังครับระวัง โอ้
ตอนนี้ให้น้องสุชาติข้ามไปฝั่งโน้น
หินค่อนข้างก้อนใหญ่
กำลังสำรวจพื้นที่อยู่ว่า
สักพักนี่น่าจะต้องลอยไปตามน้ำซะแล้วล่ะ
ลักษณะ ลายเป็นอย่างไร
โอเคเลยครับโอเคเลย ได้อยู่
ข้ามยากไหมคิดว่าไปได้ป่ะ
คิดว่าได้แน่นอน
โอ้โหแต่หินค่อนข้างเลยนะเนี่ย
หินก้อนใหญ่หินก้อนใหญ่ อุ้ยเป็นไรเอ่ย
เฮ้ย ไม่ทันแล้วชาติเลย
ตูดเปียกสิ
รองเท้าไปแล้ว
อะไรครับน่ะ
รองเท้าไปซะแล้วรองเท้า
โอ้โหรองเท้าใครครับ
ลอยไปแล้วรองเท้าหลุดลอยเอาไม่ได้แล้ว
รองเท้าใคร
รองเท้าพี่
โอ้โห ปลิวปลิว รองเท้าบินไปแล้วบินไปแล้ว
นี่เรา เจอเจ้าของสวนครับ พี่ทวีเป็นเจ้าของสวนอันนี้ไอ้น้ำตกคลองมะเดื่อเหรอครับลุง น้ำตกคลองมะเดื่อ
จริงๆมันจริงๆไอ้ตัวนี้มันจะเป็นทางยาว
อ่า
ตัวน้ำตกเองมันไม่ถึงกับเป็นน้ำตกแต่ว่าถ้าเข้าไปประมาณสัก
อ่า
30 นาทีแล้วเลี้ยวขวามันเป็นหินใหญ่ยาวตลอดสวย
อือฮึ
เดินไปประมาณสัก700-800 เมตรมันก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆสูงประมาณตึก3 ชั้น เขาเรียก
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ฝายข้ามทางตรงนี้นะไม่ใช่นะ
เขา เขาเรียกคลองอีแตน
อ่าอ่า
อ่าคือต้องเดินเข้าไปในอุทยานใช่ต้องเข้าไปในอุทยาน
คือ ต้องเข้าไปในป่าอีกหน่อยนึง อ๋อ อ๋อ
ตรงนั้นจะมีน้ำตกคลองอีแตนอยู่
น้ำตกคลองอีแตนกับน้ำตกคลองมะเดื่อนี่ที่เดียวกันมีคนละที่คนละที่
สูงประมาณ ไม่ จริงๆคลองมะเดื่อไม่มีน้ำตกอ่ะ
อ๋อเหรออ่า
นอกจากเข้าไปลึกจริงๆผมไม่รู้นะแต่มันอาจจะมีอ่างมีอะไรอยู่แต่ว่ามันไม่มีแบบชัดเจนอ่ะแต่ถ้าเราสังเกตทางเข้ามาเนี่ย
อ่าอ่า ไอ ครับ
ถ้า แบบอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
อ่า
ก็มีซอกที่น้ำไหลอ่ะ
อ่า
เป็นระยะระยะแต่ยาวตลอดแนวเลย
ครับ
ตามสบายตามสบายครับผม
โอเค ขอบคุณครับลูกครับ
ครับ
ที่พวกเราพักอยู่เนี่ยมีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่ง แล้วมีลูกไทรค่อนข้างสุกแล้วมันก็หล่นบ้างคาต้นบ้าง ลุงเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่า พรุ่งนี้ มักจะมี นกแกลกนกเงือก คือนกแก๊กนกเงือกน่ะ มันเป็นนกตระกูลที่เป็นนกที่ค่อนข้างหายากอยู่ในป่าดงดิบ มักจะมากิน ลูกไทรสุกลูกเดื่อสุกบริเวณนี้อยู่เป็นประจำถ้าพวกเราโชคดีเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนกพรุ่งนี้กัน ขณะนี้เวลาประมาณสัก8 นาฬิกา 8 โมงครึ่ง 8 โมงเช้า บรรยากาศโคตรฟิน โคตรชิลเลยเป็นบรรยากาศที่เย็นสบาย ธรรมชาติรอบข้างเขียวขจี แล้วก็มีสายธารลำน้ำ ไหลผ่าน น้ำใสมาก เป็นพื้นที่ที่ อากาศดีไร้มลพิษ อย่างที่ตั้งแต่บอกไร้มลพิษ มาพักผ่อน สมอง ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่ เหมาะมากเลยพื้นที่คลองมะเดื่อ พูดถึงเวลาหน่อยสิ
พูดถึงเวลาทบทวนเวลาแล้วเวลาเข้าปองกระป่ามันต้องทบทวนเวลาอยู่เรื่อยเฮ้ยตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วตอนนี้
สรุปพูดวกไปวนมาเดี๋ยวคืออยากจะอยู่พื้นที่
อยากจะอยู่อยู่นี้ไป
นี้ ทุกๆวันใช่ไหม
อยู่ทุกๆวันให้มันเวลายิ่ง
นะ
เรียกว่า ฟิตเอาฟิตเวลาเอาในตรงนี้เอาไว้
เวลานี้ไว้
แช่แข็งไว้เลย มันจะดีที่สุด
เช้านี้เราโชคดีมากเลยนะอย่างที่ลุงทวีแกบอกไว้ว่า จะมี นกแก๊กนกเงือก มากินเม็ดไทรสุก
เออ
ผลไทรสุกต้นนี้แล้วมาเช้านี้โชคดีมากผมจะบอกว่าประมาณสัก ตี 5:30เนี่ย มีนกแก๊กนกเงือกฝูงใหญ่ ร่วมราวๆมากกว่า50ตัว ไอ้ที่ประมาณการนี้เพราะ
60 70 80
ผมดูตอนที่มันบินตอนมันบินออกเนี่ยโอ้โหเป็นฝูงใหญ่เลยแล้วมีนกแก๊กกับนกเงือกผสมกันปนๆกันโอ้โหมาฝูงใหญ่มาก
อ่ะ ใช่ พี่ ตอนนี้พี่ศักดิ์ก็คือจะจำหน่ายยอดเข้าไม่ได้เพราะมันเข้ามาเยอะแล้วจำหน่ายยอดออกไม่รู้ เลยเช็คไม่ถูก
คือมันเข้ามาเนี่ยแล้วก็มันมาร้องข้างเต็นท์เนี่ย
เออ
ร้องเสียงดังมากเลยเราก็เลยตื่นมาโอ้โหโชคดีมากนะตอนนั้นก็คือมันมืดไงมันสลัว แต่ นับไม่ได้ไงได้ตอนที่ประมาณว่ามากกว่า50ตัวคือตอนมันบินออกจากต้นไทรต้นเนี้ย มันราวๆเกือบ50ตัวหรือกว่า50ตัว ถ้าเป็นบ้านนอกเนี่ย ไก่เนี่ยมันจะตื่นมาปลุก
อ่าไก่ตื่นปลุกเช้า
คน ปลุกชาวบ้านนะแต่ที่นี่นะครับคุณผู้ชมจะมีนกแก๊กมาปลุกจริงๆนกแก๊กนกเงือกมาปลุกตอนประมาณสัก
อืม
5:30โอ้เต็มเลย
อ่า
เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตคลิปให้ดูพยายามจะ ถ่ายทันนะแต่ไม่ทันมันสายส่องนกเนี่ยโอ้โห ผมว่าชอบเลยล่ะพื้นที่นี้
สายต้องมา
ส่องนกส่องสัตว์เนี่ย คือจะบอกว่าตรงเนี้ยเป็นแหล่งของสัตว์ค่อนข้างเยอะ
ครับ
เอาส้มโอมาจากไหนเนี่ย
นครชัยศรี
อ๋อมาจากนครชัยศรี
เดี๋ยวส้มโอนครชัยศรีของแท้
ของแท้นะ
แต่ว่าผ่านทางมาก็ส้มโอเยอะนะ
มี
ไม่ได้ซื้อมาเปรียบเทียบกันดูว่ามันเป็นยังไง
คือ ในคลองมะเดื่อเนี่ยชาวบ้านแถวเนี้ย
ปลูก
ก็จะปลูกทุเรียน
ส้มโอ
แล้วก็ส้มโอ อย่างที่สวนลุงพรส่วนใหญ่จะเป็นส้มโอใช่ไหม
ส้มโอ
ที่เราแวะเข้าไปใช่ไหมสวนลุงพร
ยังไม่เคยชิมส้มโอคลองมะเดื่อ
แต่อันนี้ไม่ใช่ของคลองมะเดื่อนะอันนี้เป็นส้มโอของนครชัยศรี
สวย
อร่อยนะอร่อย
นี่
อร่อยอร่อยส้มโอ
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวหวานมัน
ตาลเขียว
อ้าวข้าวหลาม
ไม่ใช่
ข้าวหลาม
อะไรขออีกทีขออีกที
ส้มโอหวาน
อ่า
ข้าวสารขาว
ลูกสาวสวย
ลูกสาวสวยอ้าว
ใช่ไหมเนี่ย เอางี้ ไม่ เดี๋ยวผมจะขึ้น คำขวัญของนครชัยศรีให้ข้างบนนี้
ก็ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวย
มั่นใจเหรอ ถูกนะ
ไม่รู้ว่า
มีครกด้วยนะ
ช่องน้อย
มีครกน้อยด้วยนะ
เมื่ออ่างศิลา
คุณแต่คุณทำอะไรครับ
ไม่เอาไม่ธรรมชาติ
ฮะ ไม่คุ้นเหรอ
ไม่คุ้นพูดดีๆอ่ะ
เอาที่เอาคุ้นๆเนี่ยเถื่อนๆใช่ไหม นี่จะทำอะไรเนี่ย
วันนี้เตรียมอุปกรณ์เมื่อเช้าทำข้าวต้มไว้ แต่ข้าวต้มอืดหมดแล้ว
อ๋อ เดี๋ยว จะเห็นว่าทุกคลิปเลยเวลาเราไปแคมป์นี่มื้อเช้านี่จะเป็นข้าวต้ม
นี่ เราต้องตำข้าวต้ม อันนี้จะเป็นข้าวต้มถ้วย2 บาทเดี๋ยวจะมี
ฮะ ข้าวต้มถ้วย2บาท
เหมือนที่ถ้วย2 บาทแต่มันอืดไปละ
เป็นยังไงทำไมถึงเรียกถ้วยข้าวต้มถ้วย 2บาท
ก็ข้าวต้ม2 บาทแต่ถ้ากินข้าวต้มก็2 บาทแต่ถ้ามีกับก็ประมาณ40-50
อ๋อ ข้าวต้มไม่แพงนี่นา 2 บาทเอง
ไม่แพงข้าวต้ม 2บาท
แต่มันแพงที่อะไรแพงที่
แพงที่นี่วัตถุดิบนี่
<laughs>
นี่
อ๋อ
นั่น
อันนี้คืออะไร
ถั่วทหาร
ทำไมถึงเรียกถั่วทหาร
เนี่ยมันลายๆเหมือนชุดทหารเนี่ย
<laughs> ชื่อนี้ใครตั้งเนี่ยตั้งเองเหรอ
ตั้งเองก็ถั่ว
โอ้โถ
เรือฐานบกฐานอากาศครับทหาร
ทหาร แต่อันเนี้ยถั่วฝักยาวถั่วเขียวธรรมดานี่ถั่วธรรมดา
อันนี้ไม่ใช่ถั่วทหาร อันนี้ทหาร และอันเนี้ยถั่วอะไร
ไหน
ตำรวจหรือไง
อันนี้ถั่วเขียว ครก
แหมอุปกรณ์แคมปิ้งของช่อง Sakareo นี่จะมีครกน้อยด้วย
เนี่ยต้อง
เอาไปบดยาหรือ
ไม่ อันเนี้ยไว้ตำพริก
แล้วตำไง
ตำเนี้ย แต่ว่ามันก็จะเล็กหน่อย
จริงๆแล้วทำไมไม่ใช่เครื่องปั่นนะเครื่องปั่นเราก็มี
ไม่มีไฟฟ้า
อ๋อไม่ใช่เครื่องปั่นแบบ อันนี้ไงไร้สายไง
ไม่ใช่เททองตาสีกดยา
เดี๋ยวไม่ชอบ พริกปั่นกับพริกตำรสชาติต่างกัน
อ๋อเหตุผลว่าทำไมเราต้องเอาครกไปด้วยเพราะว่ารสชาติของ
ใช่
พริก
ใช่
ตำที่ออกจากครกเนี่ยมันจะอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
อ๋อ
ครกนี้ต้อง ไปซื้อที่อ่างศิลานะ เนี่ยครก
เหรอ
ของแท้ของแท้อ่างศิลาครกหิน
ครกหินอ่างศิลา
ใช่มีตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่ แล้วแต่ชอบ
อาหารแคมปิ้งเราก็จะ
แต่วัน
เน้นกินผัก
เมนูง่ายๆ
เมนูง่ายๆกินผักแต่นนของเด็กๆนน
เนี่ยของเด็กมา
มาม่าปลาป๋อง <laughs> ยำยำ อันนั้นของเด็ก ค้างไว้ก่อนแล้วที่เหลือเจียวกระเทียม
เราจะไปเจียวกระเทียมต่อ
ช้อนนี้ได้รับ อภินันทนาการจาก
สปอนเซอร์โคคาโคล่าจากใครไม่รู้อะ
น้องนา จะนาให้มา
อ๋อพี่นา
พี่นาให้มาพี่นาวาสนา
วาสนา ที่เราใช้ครกตำนี่นะ เหมือนทำน้ำจิ้มต่างๆมันต้องใส่น้ำล้างครกลงไปมันถึงจะอร่อยนี่ ต้องมีน้ำล้างครก อีกเมนู
เมนู
มันคือยำปลากระป๋อง
เอา ผักชีโรยหน้าหน่อยกล้าสวยๆ
นี่
สุดยอดแล้วตรงกลาง
ยำปลากระป๋อง
อย่างน้อยต้องมีผักชีโรยหน้าสักหน่อยหนึ่งเพื่อ ผมสร้างคอนเทนต์
ถ้าโรยแล้วมันจะสวยงามน่ากิน
ถ้าโรยมันจะอร่อยยังไงก็ช่างครับ ทำอะไรก็ช่างขอให้มีผักชีโรยหน้าเนี่ย งานดีงานเด็ดแน่นอน ใช้ได้เลย
ในคลองมะเดื่อเนี่ย <coughs> มันก็จะมีที่พักทั้งเอกชนส่วนใหญ่ก็จะเอกชนก็คือมีเจ้าของที่มีน้ำมีไฟมีอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นพื้นที่บริเวณต้นทางเข้าก็จะมีทั้งเบิร์ดแคมป์สวนลุงพร สวนกำนันเป้ เยอะแยะมากมาย
อ่า
แต่พอหลังจากนั้นนะพอทางเข้ามาเนี่ย มันก็จะผ่านลำธาร ผ่านคลองมะเดื่อเลยแหละตรงนั้นเขาเรียกว่าคลองหนึ่งหลังจากคลองหนึ่งมาเนี่ยคนที่เข้ามาลึกๆข้างใน คลองมะเดื่อเนี่ย พาหนะรถต้องเป็นโฟร์วีล ต้องเป็นรถโฟร์วีลเพราะมันจะต้องข้ามคลองแล้วไม่ใช่มัน คือมันไม่ใช่เป็นคลองธรรมดามันมีหินมี อะไรที่มันเป็นอุปสรรคต่อการขับเคลื่อนน่ะ รถขับเคลื่อนสองล้อนี่ จะมาค่อนข้างยาก
มันจะมายากมัน อาจจะสปินไม่ได้สปินหลังไม่ได้คือมันมีความสูงของชั้นหินที่มันคาดเดาได้ยาก อยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ
มันมีทั้งหมดกี่คลองสามคลอง
สามคลอง
คลองหนึ่งคลองสองคลองสาม
ครับ
เรามาสุด จนถึงคลองสามคลองสามก็อยู่ตรงนี้เองตรงนี้เรา เรียกว่าคลองสองครึ่ง ผมเองเนี่ยมาตรงเนี้ย ครั้งนี้ครั้งที่สองคือมาครั้งแรกอะติดใจและประทับใจในพื้นที่นี้ ใครอยากจะสัมผัสธรรมชาตินะเชิญเลยนะ แนะนำเลยดีกว่า คลองมะเดื่อ อยู่กับป่าเขา ต้นไม้เขียวขจี ฟังเสียงน้ำฟังเสียงนก โคตรฟิน
เหมาะแก่การพักผ่อนการเข้ามาพักตรงที่นี่ก็คือ นั่นไงครับ เดี๋ยวจะเป็นผู้ประสบภัยได้นะ <laughs> แล้วก็พูดถึงเพลงโอเปร่านะคนก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยบางทีนะ
เกียวถามสุชาติ เป็นไงบ้างครับหาพื้นที่5 นาทีจะ สำหรับวันนี้นะครับเป็นทริปที่เรา happy มากเลยอยู่กับธรรมชาติเรามาเสพธรรมชาติในช่วง weekend สุดสัปดาห์ หากคุณผู้ชมชอบใจและถูกใจช่วยกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งของช่องของ Sakareo ด้วยนะครับ ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ที่ใหม่ที่มันเป็นพื้นที่ฮิวใจให้กับพวกเราชาว FC ขอขอบพระคุณครับ ติดตามเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
Goodbye.
ไป